มากราบสวัสดียามกลางคืนนะครับ ก็ บางวันเนี่ยโดยเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย บางทีก็ถ่ายคลิปเดียวก็คือรายการพูดคุยไปเรื่อย บางทีก็ถ่าย 2111094 3 เอ้ย 121109408638605 606 อะไรก็ว่าไป นะครับเนาะบางวันก็แค่คลิปเดียวจริงๆ นะครับนะ วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะครับนะ เรื่องที่จะแจ้งเนี่ยก็คือว่า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ 109 ชนรถบรรทุกแบ็คโฮเนี่ยที่ทางไป วัดหนองคางนะครับ อยู่ที่คลองสำพึงตำบลพันลานอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเอง แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะผมอยู่คนละที่บ้านผมเนี่ยอยู่ใกล้สถานีเลยอ่ะ ตรงเนี้ยเป็นถนนใหญ่ข้ามมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีรั้วกั้นนะครับนะ ก็อยากฝากเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าฝ่าเครื่องกั้นนะครับ ผมเนี่ยก็เคยทำ นะครับนะ เมื่อวันก่อนนู่นนะครับนะรถมันอยู่ไกลไงผมก็ฝ่ามา แต่ทางที่ดีคือถ้าเรามาคิดทีหลังเนี่ย เราอย่าทำดีกว่านะครับ จะเป็นการที่ดีที่สุด นะครับนะ เพราะอะไรนะครับนะ เพื่อตัวเราเพื่อชีวิตของเรานะครับนะ เพื่อให้พขรชขเนี่ยทำงานอย่างมีความสุข จะไม่ต้องมาเจอคน มักง่าย นะครับนะ ถ้าตอนนี้ที่เห็นบ่อยๆเนี่ยจะเห็นที่จุดตัดยมราชกับที่อโศก นะครับนะสองจุดเนี้ยเป็นสองจุดใหญ่ที่พบบ่อยที่สุดในกรุงเทพ นะครับนะ ครับ เจอบ่อยมากรถมอเตอร์ไซค์มั่งรถเก๋งรถกระบะฝ่าบ้างนะครับนะพวกคุณไม่ทำตามกฎจราจร และพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา คุณทำไงอ่ะ คุณก็ไม่เสียใจนะครับนะ อย่างเนี่ยเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับนะ ครอบครัวเขาก็เสียใจนะ ครอบครัวพอขอรอประดิษฐ์พรหมมาเนี่ยเขาก็เสียใจที่เขาต้องมาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวไป นะครับนะ ผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เมื่อวันก่อนนะครับนะ ที่ผมพูดไปเมื่อวานเลยนะครับนะสุรภาพพาสวรรค์เนี่ยนะครับนะถ้าอ่านผิดขออภัย พี่เขาก็เจอนะครับนะรถที่พยายามจะฝ่าเครื่องกั้น เปิดหวิดแล้ว ดีนะมันเป็นช่วงเช้ากลางวันเย็น ถ้าเป็นกลางคืนมันจะลำบาก เพราะว่า ตลอดทางเนี่ยมันมืด ก็มีแค่แสงสว่างจากรถไฟชั้น3นะครับนะ แล้วก็ตัวรถนอนเนี่ยมันก็พอมี นะครับนะ อย่าไปหาทำเลย นะครับนะ มันอันตรายมากๆนะครับเนาะก็ฝากเน้นย้ำนะครับนะ อย่าไปทำนะครับ เชื่อผมทุกคนน่ะ กลัวหมดแหละนะครับ กลัวตายกันหมดแหละนะครับนะ คนเรามันก็ห่วงชีวิตกันอยู่แล้วอ่ะนะครับนะ แต่คนพวกนี้เหมือนไม่ห่วงตัวเองนะครับนะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเมื่อวันศุกร์นะครับนะ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า ศพของพขร.ประดิษฐ์พรหมมาเนี่ย ตั้งไว้กี่วันและเผาวันไหนนะครับนะ ถ้าเขา มองผมอยู่เนี่ยผมอยากจะบอกว่า พี่ทำงานดีที่สุดแล้วนะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงใครนะครับ พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ครับนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่เขาถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่เคยเจอพี่เขาก็ตามที นะครับนะแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็รู้สึกเสียใจหดหู่เหมือนกัน รู้สึกเสียใจแทนครอบครัวเหมือนกันนะครับนะคนเราเนี่ย มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากตายนะครับนะ แต่มันเลี่ยงไม่ได้นะครับนะ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับนะผมจะพูดเลยว่า ถ้าอยากทำอะไรเนี่ยให้รีบทำเถอะ อยากขับรถกระบะนะครับนะอยากขับรถไฟเป็นแต่ต้องขับระมัดระวังนะโดยเฉพาะกลางคืนทางมันมืดนะครับนะก็มีแสงสว่างจากตัวโดยสารรถโดยสารก็คือชั้น3ชั้น2รถนอนรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วก็ไฟจากสถานีส่องแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยพอไปถึงทางเมื่อไหร่เนี่ยมันมืดนะครับนะก็มีแสงของหัวจักรเนี่ยนะครับคอยส่องตลอดเวลานะครับนะ ถ้าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วนะครับนะมันเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ต่อจากเมื่อวานนี้นิดหน่อยๆนะครับนะย้ำเตือนกันหลายรอบว่านะครับนะอย่าฝ่าเครื่องกั้นเนาะเพื่อความสบายใจเพื่อความปลอดภัยของตัวเรา นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับนะก็ ขอแสดงความยินดีกับขออภัยขอแสดงความยินดีกับ ติดอ่างแยะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง 1 2 3ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะเรียกว่าหัวหน้าก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าสสพรรคก้าวไกล นะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ ตอนแรกเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นสสแต่ว่าหยุดสั่งปฏิบัติหน้าที่ไปโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้เขาก็ไปฟังคำวินิจฉัยออกมาผลปรากฏว่าพิธาเนี่ยนะครับคุณพิธาเนี่ยรอดครับนะ ก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็คือเหมือนเราอ่ะจะหลับใช่ไหมแต่เรากลับมาได้อ่ะก็คือเหมือนเราตื่นมานั่นแหละนะครับนะคุณพิธาก็ได้ทำหน้าที่สสอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือคดีที่หนึ่งนะฮะนะ หรืออีกคดีหนึ่งนะครับนะที่ไปหาเสียงและจะแก้ไขมาตรา112นะครับนะอันนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอให้รอดนะฮะขอให้รอด 100% นะครับนะ เพราะถ้าเกิดว่าคดีที่2เนี่ยรอดเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณพิธาเนี่ยนะครับ แฟนด้อมส้มของใครหลายๆคนนะครับนะน่าจะภูมิใจที่ในอีก4ปีข้างหน้าเนี้ยหลังจากที่พรรคเพื่อไทยทำงานอยู่ครบ4ปีนะครับนะหวังว่าพิธาจะได้เป็นนายกดั่งที่ใจหวังดั่งที่ทุกคนหวังนะครับนะใครไม่ใช่ด้อมส้มออกไปนะครับนะแต่ผมคือด้อมส้ม นะครับนะ โอเคผมก็คือด้อมส้มนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยนะครับนะที่รอดคดี ถือหุ้นสื่อ ITV นะครับนะโอเค วันนี้ก็พูดคุยกัน2เรื่องก่อน นะครับนะเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับเนาะลาไปด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนอันแสนเงียบสงบที่ชุมแสง นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ